สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับโบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะโบจะมาพูดถึงนะคะวิธีการกำจัดขนค่ะสาวๆหลายคนนี่นะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขนอยู่แล้ว โบก็เป็นคนหนึ่งอะนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขนค่อนข้างที่จะเยอะมาก อย่างเช่นเวลาไปทะเลอย่างเงี้ยเวลาต้องใส่ชุดว่ายน้ำใส่กระโปรง เสื้อกล้ามสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ ก็เป็นปัญหาสำหรับโบมากๆเลย แล้ววันนี้นะคะโบก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้กับสาวๆที่สนใจนะคะ นั่นก็คือ eosika ipl เครื่องนี้นี่เองค่ะ ส่งตรงจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ ซึ่งทุกๆคนก็รู้กันอยู่แล้วค่ะว่าประเทศเกาหลีเนี่ยก็เป็นผู้นำเกี่ยวกับเรื่องของด้านความงามนะคะ สาวๆเกาหลีส่วนใหญ่เขาก็จะดูแลผิวพรรณแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องขนเนี่ยเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆ สาวไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้ววันนี้โบจัดมาแล้วค่ะเรียบร้อยเครื่องนี้นะคะ จากร้าน IPL Expert ค่ะค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้งานของเจ้าเครื่องนี้กันนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงเทคโนโลยี ipl กันก่อน สาวๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยหรือว่าอาจจะไม่ทราบว่า ipl คืออะไรนะคะ ipl ค่ะ ก็เป็นเทคโนโลยีนะคะที่มีแสงคล้ายๆกับแสงแฟลชนะคะ แต่ว่า laser ทั่วไปนี่นะคะ มันจะมีความเข้มข้นเนี่ยสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการรักษาด้วยวิธีการใช้ laser เนี่ยมันจะต้องยิงไปเฉพาะจุดตามรูขุมขนนั้นๆนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถที่จะรักษาด้วยวิธีการใช้ laser แต่ว่า ipl ค่ะ ปลอดภัยกว่านะคะ และคุณสามารถที่จะทำเองได้ง่ายๆที่บ้านในการกำจัดขนของคุณค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวโบจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ว่าเจ้าเครื่อง eosika ipl เนี่ยมันคุ้มยังไงกันบ้าง อย่างแรกเลยง่ายมากคือสาวๆเนี่ยสามารถที่จะใช้เองใช้งานได้เองที่บ้านนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปไกลถึงคลินิก อย่างที่สองไม่ต้องเสียตังค์ในการซื้อคอร์สต่างๆ เพราะอย่างบางทีเวลาเราเข้าไปที่คลินิกเสริมความงามเนี่ยนะคะ มันจะมีการเปิดคอร์ส มันต้องใช้เฉพาะจุดเฉพาะส่วน ซึ่ง ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มมากขึ้น แต่เครื่องนี้เครื่องเดียวสามารถใช้ได้ทั้งบ้านเลย ทุกๆคนในครอบครัวก็ใช้ได้ และใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอีกด้วยที่สำคัญโบลองไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะว่าเครื่องที่ส่งตรงหรือว่านำเข้ามาจากเกาหลีเนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะสูงมาก สองหมื่น ก็มี สามหมื่น ก็มี แต่ว่าเครื่องนี้นะคะกับ eosika ipl เนี่ยราคาแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง ถือว่าราคาจับต้องได้แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ที่สำคัญเครื่องทั่วไปเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหัวเครื่องได้ แต่เครื่องนี้สามารถเปลี่ยนหัวเครื่องได้เลย ซึ่งคุ้มมากๆเลยนะคะในการตัดสินใจซื้อนะคะกับเครื่อง eosika ipl เครื่องนี้ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตานะคะของกล่อง eosika ipl เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างนี่ โชว์เลย วันนี้จะเป็นเครื่องนะคะที่เราจะใช้ทุกครั้งเวลากำจัดขนนะคะกับ eosika ipl เครื่องนี้ ต่อมาก็จะมีเป็นปลั๊กนะคะสำหรับทุกครั้งในการใช้งานเหมือนกันขาดไม่ได้เลยก็คือแว่น ต้องใช้ทุกๆครั้งนะคะเวลาที่สาวๆเนี่ยทำการทรีทเมนต์ขนและที่ขาดไม่ได้โบอ่านมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นคู่มือสาวๆนะคะแนะนำเลยค่ะว่าจะต้องอ่านก่อนการใช้งานด้วยนะคะนี่ตัวนี้โบอ่านมาแล้วเดี๋ยวโบจะมาสาธิตให้ดูกันว่าวิธีการใช้งานของเจ้าเครื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างรับรองง่ายมากค่ะและตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงเวลาที่สาวๆก็น่าจะตั้งตารอกันอยู่ใช่ไหมคะว่าวิธีการใช้งานของเจ้าเครื่องนี้ใช้งานยังไงบ้างบอกเลยค่ะว่าง่ายง่ายง่ายมากนะคะตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอต่อสายปลั๊กก่อนกันละกันนะคะก่อนอื่น เสียบสายเข้าไปตัวอะแดปเตอร์ของตัวเครื่องนะคะ เสียบปลั๊กต่อได้เลย หลังจากนั้นค่ะ เปิดเครื่องนะคะ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้ค่ะสามารถปรับระดับหรือว่าเลเวลได้ถึงห้าระดับด้วยกันแต่ว่าสาวๆคนไหนนะคะที่อาจจะเพิ่งได้เครื่องนี้มาหรือว่าเพิ่งจะได้ลองใช้ก็แนะนำให้ปรับที่เลเวลหนึ่งก่อนกันละกันค่ะ แต่ช้าก่อนนะคะสาวๆก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงการยิง ipl เข้าไปเนี่ยนะคะโบจะมาบอกถึงวิธีการเตรียมผิวกันก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะยิงเนี่ยเราต้องทำยังไงกันบ้างง่ายๆเลยค่ะเราแนะนำนะคะให้สาวๆเนี่ยโกนขนก่อนให้โกนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะห้ามถอนหรือว่าแว็กเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการที่จะให้เก็บตัวรากขนเนี่ยเอาไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวแสงจาก ipl เนี่ยนะคะเวลาที่เรายิงเข้าไปเนี่ยมันจะได้เข้าไปทำลายตัวรากขนและจะทำให้ขนเนี่ยหายไปได้อย่างถาวรเลยค่ะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะขั้นตอนในการทำทรีทเมนต์กันเลยดีกว่าว่าเขาใช้งานกันยังไงกันบ้างนะคะจากที่โบดูในข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยสีขนตรงบริเวณช่วงแขนเนี่ยคู่มือบอกว่าให้โบใช้เป็นเลเวลหนึ่งก่อนนะคะก่อนที่จะไป ทำตัว ipl กันขอใส่แว่นก่อนกันแล้วกันนะคะเพื่อป้องกันแสงด้วย เราก็จะหน้าไว้ตรงที่ช่วงแขนนะคะหรือว่าบริเวณที่เราอยากจะกำจัดขนตรงส่วนนั้นออกไป ยิงเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีการนับถอยหลังออโต้ห้าวิเราค่อยยิงจุดตัดไปค่ะ แต่ว่าแนะนำเลยนะคะว่าอย่ายิงบริเวณหรือว่าทำตัวที่มันเป็นจุดซ้ำกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะคะเจ้าเครื่องนี้นะคะจะมีเป็นระบบ safety นะคะเวลาที่บ้านใครเนี่ยคุณแม่อาจจะมีลูกเล็กๆดื้อหรือว่าโซนหยิบเจ้าเครื่องนี้ไปเล่นกันมั่นใจได้นะคะเพราะว่าระบบความปลอดภัยเขาเนี่ยคือเวลาการใช้งานเนี่ยค่ะลองดูนะคะว่ามันจะต้องสัมผัสกับตัวผิวหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะยิงออกมาได้แต่ถ้าเกิดว่าเด็กถือไปเล่นยิงเล่นกันแบบนี้คือมันจะไม่มีแสงออกมาเพราะฉะนั้นก็คือปลอดภัยทั้งตัวเด็กด้วยนะคะสำหรับเจ้าเครื่องนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าถามถึงความรู้สึกของโบนะคะในการใช้เจ้าเครื่องนี้นะคะก็เวลาที่เราใช้งานไปเนี่ยพอเวลาที่เรายิงแสงเข้ามาเนี่ยมันจะไม่รู้สึกร้อนหรือว่าเจ็บจนเกินไปมันจะเป็นแสงแฟลชอุ่นๆนะคะที่ทุกๆครั้งที่เวลาที่เราใช้งานค่ะ สำหรับคำแนะนำนะคะในการใช้งานค่ะ ในช่วง สามถึงห้า ครั้งแรกเนี่ยโบแนะนำให้สาวๆใช้ทุกๆสองสัปดาห์นะคะพอหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยเราค่อยลองมาสังเกตตรงบริเวณแขนก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าใช้งานไปแล้วถ้าส่วนไหนที่ยังมีขนอยู่เราก็ค่อยใช้ตัว ipl เครื่องนี้ยิงไปเฉพาะจุดอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนนะคะที่สนใจค่ะโบขอแนะนำเลยแล้วกันไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะกับเจ้าเครื่อง eosika ipl เครื่องนี้ค่ะซึ่งเขานะคะนอกจากจะมีราคาที่ย่อมเยาวแล้วคุ้มแล้วมาตรฐานของเขาค่ะดีมากเลยนะคะเพราะว่าได้รับมาตรฐานจาก KMDIA ซึ่งนะคะเป็นมาตรฐานจากประเทศเกาหลีเทียบเท่ากับมาตรฐานนะคะหรือว่าอย.ของประเทศไทยนั่นเองและอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือเขายังได้รับมาตรฐาน ซี อี ค่ะซึ่งเป็นมาตรฐานสินค้าจากทางยุโรปอีกด้วยนะคะส่วนตัวโบนะคะสั่งซื้อสินค้าค่ะมาจากทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช iplexpert เน้นย้ำเลยนะคะว่า เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช iplexpert ค่ะมั่นใจได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนนะคะที่มีข้อสงสัยสามารถที่จะเข้าไป inbox สอบถามกับเจ้าหน้าที่ตลอดได้เลยนะคะจะมีข้อมูลถามตอบก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าได้และมั่นใจได้เลยค่ะเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้เขารับประกันยาวนานถึงหนึ่งปีเต็มมั่นใจได้เลยนะคะยังไงอย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะ